เดี๋ยวเราจะเอาไหนก่อนตอนนี้เปิดเพลงนี้ไปแล้วพอดีสองทุ่ม จะเอาตุ้มหม่ำก่อนแล้วจะเอา เอาตุ้มหม่ำก่อนเนาะ ตุ้มหม่ำ ตุ้มหม่ำเนาะ เทพบุตรใหม่ ดูกันอยู่หรือเปล่าจ้า ใครดูจ้า อาเปิดที่บ้านบนดอยนะ
บ้านข้าอยู่บนดอยเมฆหมอกลอยเต็มฟ้า อยู่กลางพงพนา อยู่ตามประสาคนดอย ข้าบ่รวยบ่จน บ่เป็นคนสำออยเกิดเป็นคนบนดอย บ่ต้องคอยง้อใคร บ้านสู่อยู่ในเมือง มุงกระเบื้องสีใส บ้านก็อยู่กลางไพร มุงโดยใบตองตึง สู่ซอบเพลงฝรั่ง ข้าซอบฟังเสียงซึ้งเอาตึงตึงตะติดตึง คดีซึ้งก้องป่า บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโฮงหนังโฮงนวดคลับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสันผัดน้ำมันหอย คนบนดอยชอบกินข้าวจีบ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮามี มีน้ำใจ ถ้าสู่อยากกินข้าว สู่ต้องไปไถนา ถ้าสู่อยากกินปลา ก็ต้องไปหาในห้วย ถ้าสู่ปลูกดอกไฟ สู่ได้ใส่เสื้อสวยแต่ถ้าสู่อยากถูกหวย ก็เสียใจด้วยคน บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีโฮงหนังโฮงนวดครับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสันผัดน้ำมันหอย คนบนดอยชอบกินข้าวจีบ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮามี มีน้ำใจ
อืม โลกพระโลกเณร วัดบ้านขุนดูกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ วันนี้ก็เป็นสเก็ตข่าวสั้นทันปรโลกของพระสุริชัยจวนปัญโยหรือตุหม่ำ วัดบ้านขุนตอนที่สี่นะจ๊ะ สำหรับเรื่องราวในค่ำคืนนี้จะเป็นเรื่องราวอัปเดต เกาะติดสถานการณ์ปรโลกเดียวของพระสุริชัย หรือตุหม่ำอยากฟังกันไหมจ๊ะ ในตอนนี้ท่านเทพบุตรใหม่หรือตุหม่ำ ก็กำลังตั้งใจนั่งสมาธิอย่างเต็มที่ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเข้าถึงธรรมให้ได้ ซึ่งผลการปฏิบัติธรรมของท่านนั้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆคือใจของท่านเทพบุตรใหม่เริ่มหยุดนิ่งได้นานขึ้น มีความสุขและมีความสว่างภายในเกิดขึ้น สาธุจ้า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าตอนมีชีวิตอยู่ไม่นั่งก็ต้องไปนั่งหน้าเจดีย์ เตรียมตัวนั่งหน้าเจดีย์ เอานั่งตอนนี้เนาะ <laughs> ถ้ากายสบายใจสบายก็ นิดเดียวจ้ะ เริ่มต้นต้องทำให้สบายๆก่อนนะจ๊ะ เราจะเพิ่งไปเน้นการเห็นอะไร เอาว่านั่งให้มีอารมณ์อยากนั่งได้ นานๆนี่เนาะ ใจสบายอยู่ที่ตรงไหนก็เอาตรงนั้นไปก่อน ต้องอย่างนี้นะลูกนะ สบายตรงไหนก็เอาตรงนั้นไปก่อน เช่นสบายอยู่ขอบฟ้า เราก็ไปอยู่ตรงนั้นก่อน สบายอยู่ใกล้ๆตัวนี่เนาะ สมมติเรานึกถึงองค์พระนะ อยู่ขอบฟ้ารู้สึกนึกง่ายใช่ไหมจ๊ะ แล้วก็นึกตรงนั้นไปก่อน แล้วก็พอสบายเพิ่มขึ้น ค่อยนึกไปอยู่ใกล้ๆตัว ท่านอาจจะหันหน้ามาทางเรา หรือหันหน้าออกไปหรือหันข้างๆให้เราก็แล้วแต่ท่าน ตามใจท่านไปก่อนอีกหน่อยท่านก็จะตามใจเรานี่เนาะ แล้วก็ค่อยๆขยับ มาในตัว หรือคลุมตัวเราก่อนดีไหม เหมือนเราอยู่ในองค์พระก็นึก จะชัดหรือไม่ชัดก็ช่างแต่ขอให้สบายอย่างนี้นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ ต้องสบายก่อนเออจะชัดหรือไม่ชัดแต่เรามีความรู้สึกว่า องค์พระคลุมตัวเรา เราอยู่ในองค์พระอย่างนี้อบอุ่นใจไหม เออ แล้วพอเราสบายมากขึ้นก็ค่อยสังเกตไปเรื่อยๆจ้ะ ต้องสังเกตจ้ะต้องสังเกตว่า สบายไหม นี่ หรือสบายแป๊บเดียว หรือสบายช่วงยาวขึ้น อะไรต่างๆต้องสังเกตนะจ๊ะ พอรู้สึกเราสังเกตได้ดีก็ค่อยๆนึกน้อมท่านไว้กลางท้อง ท่านอาจจะอยู่เฉียงๆก็แล้วแต่ท่านเราก็ต้องตามใจท่านไปก่อนอย่างนี้เนาะ ตามทันไหม แต่เรื่องตุ๊มัมสอนให้รู้ว่าถ้าตอนมีชีวิตอยู่ไม่ได้นั่งเขาต้องมานั่งที่ หน้าเจดีย์แต่ตอนนี้ตุ๊มัมใจเริ่มหยุดนิ่งได้นานขึ้นแล้ว มีความสุขและมีความสว่างภายในเกิดขึ้น และเวลาที่มีคนทำบุญแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่งไปให้ท่าน กายอมินทิพย์ของท่านก็จะเปล่งประกายระยิบระยับมอบมอบแมบแมบ และสว่างไสวเป็นอย่างมาก นี่นะกายของเทพบุตรใหม่ก็มอบมอบแมบแมบ ระยิบระยับสว่างไสวอย่างนี้เนาะ มากขึ้น แล้วก็ซึ่งตัวท่านเองก็จะคอยเล็งแลดูด้วยทิพยจักษุ ว่าบุญที่มานี่มาจากไหนอย่างไรนี่นะจ๊ะ แล้วก็คอยอนุโมทนาบุญกับทุกทุกคน อยู่ อยู่อะไรจ๊ะนี่อยู่ อยู่ แค่อยู่ เออนี่เนาะ <laughs> อยู่เนาะ <laughs>